นับตั้งแต่วิกฤตโควิดระบาดทั่วโลกตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตรวมไปถึงรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไป ทำให้ต้องปรับตัวรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน มาถึงวันนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นบ้าง แต่เอ๊ะ ก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะ ถึงกระนั้นก็เถอะ ใครหลายต่อหลายคนเริ่มมองหาสถานที่ท่องเที่ยวกันแล้วล่ะ ช่วงหลายวันมานี้มีโอกาสตะลุยเส้นทางผ่านป่าเขารำเนาไพร หมู่บ้านน้อยใหญ่บนดอยสูงหลากหลายพื้นที่ เลยเก็บภาพบรรยากาศระหว่างการเดินทางมาฝากคุณๆกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดอยแม่สลองที่ได้รับการขนานนามว่ามนต์เสน่ห์แห่งเมืองเหนือ ดินแดนแห่งใบชาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่ว่าแต่ว่า <laughs> คลิปนี้เราไม่ได้พาคุณไปชมไร่ชากันนะครับ หากแต่จะพาคุณไปสัมผัสวิวทิวทัศน์อีกหลากหลายมุมมองของดอยแม่สลอง คงจะถูกใจสายขับรถเที่ยวเพลินๆ แบบไม่เร่งรีบสไตล์สายชิล เต็มอิ่มกับวิวธรรมชาติสองข้างทาง และแวะถ่ายรูปแบบซิกๆกันนะครับ นอกจากทิวเขาสลับซับซ้อน อากาศเย็นสบายจากความสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตรแล้ว ดอยแม่สลองยังมีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเอง ที่สืบรากฐานมาจากชุมชนชาวจีนฮ่อ นักรบแห่งกองพล เก้าสิบสาม ที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนี้คือเจเนอเรชันที่สามแล้ว ผู้คนยังคงพูดภาษาจีนกัน และที่นี่ยังมีอาหารจีนยูนานแบบ original อีกด้วยนะ ฝากไปด้วยนะครับ เที่ยววิถีใหม่สุขใจแบบ New Normal สวมใส่หน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ขอให้มีความสุข สนุกกับการเดินทาง แล้วเจอกันใหม่ บายครับ